ถ้าหากคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาเกมฟุตบอลที่อยากจะเตะลูกโทษ เตะไข่กรรมการ เอ้ยไม่ใช่ ก็ต้องพบกับเกม Football Coin Play to Earn NFT คือเกมนี้เนี่ย ถ้าดูจากหน้าตาการเล่นนะครับ ก็อาจจะคล้ายๆกับเกมพวกแนว Click to Earn อย่าง C City เนาะในส่วนของนักเตะเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งระดับนะ ที่เป็น rank ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ จะเป็น Gold จะเป็น Pro หรือว่าจะเป็นตัว Senior Pro นะ ก็คือรอง Pro แล้วก็มือสมัครเล่น เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยสุ่มแล้วได้ตัวที่ไม่ค่อยดีเนี่ย ก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับตัวรถนะ ที่มีระดับเป็น rare ก็จะเตะได้เยอะหน่อย หรือว่าเป็นระดับ super rare เนี่ยก็จะเตะได้มากหน่อยนะครับ ระดับก็อยู่ที่ว่าดวงของเราเนี่ยจะดีหรือ <laughs> จะแย่ ใช้ดวงสุ่มอีกแล้ว กาชาเกลือ และเกมนี้นะครับก็ยังจะมีเรื่องของ land ด้วยนะครับ ที่เราสามารถซื้อสนามเนี่ยไปทำการ earn ได้แบบง่ายๆเลย ก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะเอาสนามเหล่านี้นะครับ ที่มีการประมูลเนี่ยมาทำเหมือนกับว่าก็อารมณ์เหมือนทำฟาร์มแหละครับ ก็คือเราซื้อไว้แล้วก็กินส่วนแบ่งต่างๆ ในส่วนของการเล่นเนี่ยก็จะมีการแบ่งออก สาม โหมดด้วยกัน ก็จะมีโหมดแบบเป็น พี วี ซี แล้วก็มีแบบ พี วี พี ก็คือกับคนเองเนาะเอ่อ Super Cup นะครับ หรือลีกก็คือแข่งแบบลีกชิงถ้วยต่างๆ ก็จะได้รับรางวัลที่มากขึ้นด้วย ในส่วนของนักเตะเนี่ยก็จะมีการแบ่งนะครับราคาตามนี้เลยนะ เราสามารถดูราคาได้จาก ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยราคาอ้างอิงเนี่ยต่อตัวละครนึงเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถตั้งราคาได้แบบไม่ยากเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของการอัปเกรดเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้ทั้งเสื้อรองเท้าแล้วก็ตัวพลังงานถุงเท้านะครับถุงเท้าก็อัปเกรดได้เหมือนกัน หลังจากที่อัปเกรดนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือทำให้ของเนี่ยดีขึ้นมีเลเวลมากขึ้นนะครับก็จะดูดีมากขึ้นด้วย ในส่วนของตัว Metaverse นะครับก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลย ซึ่งแอดมองว่าดีนะ คือเราสามารถที่จะทำการกดเพื่อทำการแข่งขันเนี่ยคือสมมติว่าเราเลือกเนี่ยพยาบาลใช่ไหมเข้าไปรักษานักเตะสมมตินักเตะบาดเจ็บ หรือว่าเข้าไปทำการดูแลฟิตเนสอะไรงี้ทำให้นักเตะของเราเนี่ยเก่งขึ้นเวลาเตะเนี่ยก็จะได้ reward มากขึ้น หรือว่ามีการพัฒนา ซึ่งถ้าเกิดเขาคิดในส่วนนี้มาเนี่ยก็จะทำให้ตัวเกมเนี่ยไปได้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของตัวทีมเนี่ยเขาก็เปิดหน้านะครับ เราสามารถเข้ามาส่องกันได้ด้วยมี dev สาวอยู่คนเดียว โอเคครับ ในส่วนของ White Paper นะก็คร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นภารกิจแล้วก็วิสัยทัศน์นะครับ โอเค การเล่นมีรับแล้วก็จ่าย อ่า เห็นไหมครับ จ่ายก็จะมีเรื่องของการซื้อเอ่อเครื่องดื่มชูกำลัง เสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้าเพื่ออัปเกรด การประมูลสนามกีฬา <coughs> คลังประมูลแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหมายเลข ตรงเสื้อนะครับสามารถเปลี่ยนได้ก็เหมือนคล้ายๆกับทะเบียนรถเลยนะเติมพลังกายเพื่อแข่งขันทุกวัน แปลว่าพลังงานของเรานะครับก็คือใช้เป็นพลังกายนะครับเราก็สามารถเติมได้ซื้อการ์ดเพื่อทำการอัปเกรดผู้เล่นในตำนานแปลว่าสามารถที่จะผสมนะครับ ตัวผู้เล่นหรือว่าสามารถซื้อได้นะครับเป็นการ์ดเนี่ยเพื่ออัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนต้องมาดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับโอเค ส่วนได้รับเนี่ยก็ตามโหมดที่แอดบอกไปเลยนะ อืม Metaverse อันนี้ก็ต้องรออีกทีนึงนะครับในส่วนของราคานะครับ ราคาการขายส่วนตัวอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า อันนี้คือถ้าตีนะแอดตีนะว่าราคาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง เนาะ อันนี้ตีราคาเลยนะ ศูนย์จุดสองห้า คูณด้วย สามสิบ สามสิบสาม แล้วกัน ประมาณ แปด บาทอ่ะแอดตีสัก แปด บาทแล้วกันราคา แปด บาทนะครับ แล้วก็แผนงานเป็นยังไงอันนี้คือเอาราคาไว้ในใจก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวเกมเป็นยังไงนะ อ่าเปิด IDO วันที่ สิบเจ็ด มกราคมลงทะเบียนนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มกรานี้จะประกาศแล้ว IDO จำนวน หนึ่งพัน คน แล้วก็ ยี่สิบห้า มกราเนี่ยจะเริ่มขาย IDO นะครับบน นี่ครับ เริ่มขายนะครับในเว็บไซต์ของเขา แล้วก็ ยี่สิบหก ยี่สิบหก แกะกล่องผู้เล่นจำนวน ยี่สิบ ผู้เล่นต่อบัญชี อ่านี่ครับปลดล็อก การถอน ห้าร้อย โทเค็นต่อวัน อนุญาตให้เดิมพันเอ้ยอันนี้คือคุยกันมาแล้วใช่ไหมห้าร้อย โทเค็นเนี่ย <laughs> แล้วก็เปิดตัว พี วี ซี บนเว็บนะครับเปิดการโอน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปิดโหมดก็คือภายในไตรมาสนะครับแล้วก็แสดงการแลกเปลี่ยนแบบ ซี ดี เอ็กซ์ อ่ะในส่วนของการเล่นนะครับเราสามารถทำการฝากเงินได้จากหน้าตรงนี้นะครับคล้ายๆกับตัว City เนาะ แล้วก็มาทำการ Deposit นะครับ อันนี้คือเป็นการฝากนะ เข้าไปปุ๊บหลังจากนั้น เราก็มาทำการเปิดกล่องสุ่มได้ ซึ่งจากตรงนี้นะครับถ้าเราจะเห็นนะนี่นี่ครับ ในส่วนของตัวตลาดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว staking แล้วก็ในส่วนของตัวสนามนะอันนี้เขามีไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องรอตอนเปิดเกมว่ามีประมูลยังไงในส่วนของตัวนี่ครับสามารถเปลี่ยนสัญชาติได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้จากตรงนี้ ราคากล่องอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อย เอฟ บี ซี จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ โดยประมาณนะครับอันนี้โดยประมาณนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ เปิดสุ่มกันเดี๋ยวต้องมาลองนี่เห็นไหมครับมันจะมีตำแหน่งต่างๆนะครับโดยการดูจากด้านบนตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็ยังยังได้แรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันนี้ได้โปรมาคนหนึ่งนะอันนี้ได้โปรอันนี้ดี อ่าเดี๋ยวสุ่มต่อนะครับ ถ้าเป็นโปรเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสตาร์เนี่ยอยู่ที่หนึ่งนะครับ แม่งเกลือซะส่วนใหญ่ อย่าเพิ่งเกลือเยอะสิ ดูดิ อันนี้ได้อะไร ซูเปอร์สตาร์สักตัวได้ไหม ประดับบารมีช่องหน่อย เอาหน้า ประดับช่องหน่อย ซูเปอร์สตาร์ ซูเปอร์สตาร์ แต่ว่าจริงๆเปิดตัวแรกมาเราได้เป็นเอ่อตัวโปรเนี่ยก็คุ้มมากๆแล้วนะครับ เฮ้ย ซูเปอร์สตาร์มาสักทีดิ ซูเปอร์สตาร์ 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 ยากจัด ดูซิว่าแอดจะสุ่มกี่ตัวถึงจะได้ซูเปอร์สตาร์นะครับ โอ้โห ยังไม่ออกเลยครับซูเปอร์สตาร์ ซูเปอร์สตาร์ มา เอาเปิดไม่ได้แล้วครับ เอาโอเคครับ เรามาดูในส่วนของการเล่นกันนะครับ ในส่วนของการเล่นเนี่ย ก็เล่นไม่ยากเลยนะครับ กด Play เนี่ยก็ อาจจะเป็น captcha ขึ้นมานะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าไม่มี captcha ก็ก็ไม่ได้แหละ แอดว่าน่าจะมีแหละ นี่ครับ มันก็เป็นรูปแบบการเล่นแบบนี้ครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมา ปุ๊บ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  เออมันดูยังไงยังไงอยู่ใช่ไหม แต่ก็โอเคนะ แอดว่ามันก็โอเคอยู่ แล้วพอเราชนะนะครับ เราก็จะได้ reward นะ มันก็มีเรียงลำดับ ถ้าเกิดว่าเรา rank สูงขึ้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้ดีๆ เนี่ยครับ ต้องดูอีกทีนึงครับว่าเฉลี่ยแล้วรวมเนี่ยเท่าไหร่ โอเค โห มันได้สิบตลอดเลยอะเดี๋ยวเล่นให้ดูไปเลย แล้วเดี๋ยวลองคำนวณกันนะครับว่า รอบนึงเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็อัตราการคืนทุนเนี่ยโดยประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คือถ้าเกิดทักษะดีๆเนี่ยก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้น เฮ้ยทำไมที่หนึ่งตลอดเลยเนี่ย <laughs> โปไง โปมันเก่ง โปมันเก่งก็อย่างเงี้ยแหละ โปมันเก่งเฮ้ย นี่ เอ้ย เราแพ้เราเมื่อกี้ เตะปึ้ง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  วาร์ปได้ วาร์ปได้ โอ้โห ชนะเฉย นี่ครับ หมดแล้ว อ่ะ เรามาดู reward กันนะครับ ได้สี่สิบ โอ้แม่เจ้า เต็มที่คือห้าสิบนะครับ เต็มที่คือห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าสมมุติได้ห้าสิบนะครับ คูณด้วยแปด เราจะได้สี่ร้อย ถ้าเกิดสี่สิบ อ่ะอ่ะผมตีอาจจะได้สักประมาณสามสิบก็ได้ อันนี้ตีคร่าวๆนะครับ สามสิบ ถ้าสามสิบเนี่ย สามสิบ ไม่น่าใช่ ยี่สิบ คูณด้วย ยี่สิบห้า น่าจะ ถ้า ยี่สิบ คือ ยี่สิบห้า วัน แต่ถ้าเกิด สามสิบ ถ้า สามสิบ นะครับ ถ้าสมมุติว่าได้ตัวโปรเนี่ย แล้วมันเตะได้ประมาณนี้นะครับ สามสิบ เฉลี่ย สามสิบ นะ สิบห้า วัน ยี่สิบ วัน เอ้ย สิบเจ็ด สิบเจ็ด อืม ประมาณ สิบเจ็ด วัน เชดซิงจัด แต่แอดว่าไม่น่าใช่นะครับ คิดว่าน่าจะได้ประมาณ ยี่สิบ ครับ เพราะว่าไม่ฉะนั้นมันจะเยอะเกินไปนะ มันจะเยอะเกินไป เฮ้ย แต่เกมน่าเล่นนะ บอกเลย น่าเล่นเนี่ย ดูดิ เล่นไง ถ้าเกิดใครไม่อยากแบบ ขี้เกียจรอเนี่ย ก็กดควิกไปได้เลยนะ ผ่านไปได้เลย อ่า อัตราการคืนทุนประมาณนี้นะครับ ยี่สิบ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ วัน เอ้ย ตีสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แล้วกัน อ่ะ ยี่สิบ วัน ยี่สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน สามสิบ วัน ประมาณนี้ครับ ก็เฉลี่ยดู เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูเฉลี่ยจากไอ้ตัวนี้แล้วกัน ที่เป็นแบบตำแหน่งธรรมดานะครับ อันนี้คือแบบปืนสมัครเล่นนะครับ ได้ประมาณ ห้า ห้า คูณด้วย สี่ รอบ เห็นไหมครับ เออ น่าจะได้ประมาณนี้ครับ อาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้ แปลว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้ตัวที่ดีๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่งดีๆเนี่ย เราจำเป็นจะต้องได้ อ่า ตัวที่มีระดับสูงๆนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับโบนัส หรือว่าได้รับไอ้ตัวคะแนนเนี่ยเยอะขึ้นด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย